และไม่เคยได้เข้ามาถึงข้างใน เนี่ยทุกคนดู มันนิ่มมาก อืม หวานค่ะ เลือกลูกแดงๆ เดี๋ยวหันหน้ากลับมาหาแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนาน และก็อาจจะอีกนานเลย สวัสดีค่ะ นี่ อืม วันนี้จะทำคลิปอย่างเดียวนะ อืม อันนี้อากิฮิเมะ อืม รัฐว่ารัฐอาจจะไม่ได้ไลฟ์สด อืม เนี่ย อืม มีเยอะ มันก็ยังออกเรื่อยๆนะทุกคนนะ อืม แต่ถ้าอยากกินสตรอเบอรี่อร่อย ก็จะต้องเป็น อุ๊ย อืม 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 นี่ทุกคน อืม เอาไปสายพันธุ์ที่เราอยากกินก็คือ ต่อไปก็เป็นเบนนี่นะคะ นี่ อืม ไม่รู้จะเจอลูกใหญ่ไหม อืม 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 ถ้ามาช่วงเดือนนี้พกพริกเกลือมาก็อร่อยนะ นี่ อืม อืม ทุกคน ลูกแบบเนี้ยอร่อยแล้วว่า เนี่ยแบบ อื้อฮือ มือรัดอะ ตอนเนี้ย โอ๊ย อยากจะบอกว่ามือมันเป็นแผล เพราะการทำงานนะคะ อืม <chuckles> เรา มันไปโดนลูกเขา นี่ทุกคน อืม อืม มีลูกเรืออยู่นะ ดูก่อนว่ามันยังไงมั่ง สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างงี้ <chuckles> อืม สุกร้อยก็จะหวานหอม สุกร้อยดูง่ายๆ อืม จะเป็นอย่างนี้เลย สุกร้อยนะคะ อืม อืม อร่อยมากทุกคน อืม อืม นี่ อืม แต่จะให้พีคเท่าเดือนที่รัฐบอกอะ สุกร้อยนะ มันก็ไม่พีคเท่าเดือนที่รัฐบอกนะ อืม อืม ลองดู มันเยอะนะ แต่เขาจะมีแต่ลูกเล็กๆค่ะ นี่ อืม ช่วงนี้ก็ยังจะเป็นวันแดง อืม ก็คือเป็นช่วง Golden Week อือฮึ วันหยุดยาวของญี่ปุ่นนะ ก็มีเรื่อยๆนะคะ เนี่ย โอ้ยเยอะมากทุกคน ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ โอ้โห นี่ทุกคนดู อันนี้มันร้อยจริงๆ อืม อืม ถ้าเจอร้อยอะหวานแน่นอน เป็นลูกเล็กก่อน นี่ อืม ถ้าเรา ถ้าเราซื้อกินอะ เอายัง เอาตรงๆน่ะ มันก็ ไม่ได้รสชาติเนี้ย อืม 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 อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คืออร่อยแน่ อืม กินไปเรื่อยๆ สายพันธุ์นี้จะเป็น อืม เขาจะมีหวานเจี๊ยบ หวานอมเปรี้ยว เบนนี่ฮอปเป้นะคะ แต่ลูกเล็กแล้ว อ๋อ สุกร้อย อืม หวาน แบบ ชอบแบบไหน อุ๊ย แดงมากทุกคน อืม ลูกมันไม่ใหญ่ อืม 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 คือลูกเขาไม่ใหญ่แล้ว แต่อร่อยไหม ก็ยังอร่อยนะ ยังแบบ แต่มันก็สู้เดือน อืม ดู อืม กุมภา เด็กเยอะ <chuckles> ราคาลดลงนะคะ อือ อืม ถูกลงมา ห้า แฮก ห้าร้อย เยนนะคะ ก็ประมาณ ร้อยกว่าบาท เยอะมาก แต่เราจะพาทุกคนไปกินสายพันธุ์อื่นกัน อันนี้คือ House A นะคะ House A ก็จะมีอากิฮิเมะ กับเบนนี่ฮอปเป้นะคะ โอเคทุกคน เราไป House อื่นกัน อันนี้จะเป็น House B นะคะ คาวดิง คาวดิง ตัวนี้จะเป็นโยซึโฮชิ นี่เปิด คาวดิโนเปิดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันว่าเราจะได้กินตัวไหน อ่า ใบเขายังงามมาก ตัวนี้จะเป็น อ่า คาวดิโน แต่ดูลูกดิ น่ารักมาก อันนี้แต่ละเฮาส์นะคะ การปลูกหรือการใส่ปุ๋ยหรือการอะไรเนี่ย อันนี้คือได้แหละ แต่ว่าอันนี้ไปเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มันเสีย เราเด็ดทิ้งนะ เพราะว่าเขาเสีย อันนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์คาวดิโนนะคะ เดี๋ยวเราหาลูกก่อนนะ คาวดิโนช่วงนี้ก็จะลูกเล็กมาก จะมีลูกใหญ่ไหมก็มี แต่แนะนำให้กินลูกเล็ก เพราะมันจะไม่ค่อยหวานนะ เดี๋ยวดูก่อนนี่ก็จะมีบ้าง นี่อันนี้ขาวๆ เราไม่กิน เราเด็ด เด็ดออกซะ อุ้ยสุกมาก งอมมาก เรามาเลือกกันนะคะ นี่ ก็ยังมีให้เก็บนะทุกคนนะ ก็ดีกว่า นะ อืม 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 มันก็ยังหอมนะ มีกลิ่นของคาวดิโน่ ทุกคน อืม เนี่ยเยอะอยู่ เนี่ย โอ้โห ร้อย ร้อย พุ่งมากอะ ร้อยเนี่ย อืม นี่ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อืม อืม ได้เนาะ อ้าว ไก่ก็มาค่ะทุกคนต่อกันนะคะ คาโอริโน่ คาโอริโน่ตัวนี้ใบสวย <chuckles> คือคาโอริโน่เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ หอม หอมเนาะ เป็นสายพันธุ์ที่หอมลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่หอม อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยู่ที่เฮาส์ อยู่ที่การใส่ปุ๋ย อยู่ที่การดูแลนะคะ คลิปเนี่ย แล้วก็ถ้ารัแต่พอช่วงเนี้ย อุ๊ย มันเยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะทุกคน เยอะมากค่ะ แต่ว่าลูกเขาจะเล็กนะ ลูกเขาจะเล็กแล้ว แล้วก็ปริมาณของ เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนไป <chuckles> อันนี้ อุ๊ย อันนี้คือสุกแล้ว อือ อื้อฮือ โอ้ จับไม่ได้เลย ไอ้ที่มันปูดๆนี่คือจับไม่ได้แล้ว มันก็จะมีหลากหลาย อยู่ที่เราเลือกนะ นี่ ถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่ อืม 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 หอมหวาน อืม โอ๊ย หอมหวานมากเลยค่ะ อืม ไหนดูดิ นี่ อืม เยอะนะ แต่มันดันเป็นลูกเล็ก เนาะ อืม อันนี้คาโรลิโน่ แล้วก็จะพาเดินทุกเฮาส์นะ อืม จริงๆค่ะ ตาจิเขาเป็นอย่างนี้นะ แบนๆ ทุกคนดู แต่ว่าสุกมากนะ อืม ดูลูก มีลูกเล็กลูกใหญ่ อืม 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 อือฮึ อมรินทร์ไม่ออกนะคะ เขาไม่ได้เปิด เขาจะเปิดโยซึโฮชิ อืม อมรินทร์อยู่นี่ อมรินทร์ใบสวยมาก อมรินทร์นี่น่าจะเปิดเฮาส์ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ คน อันนี้จะเป็นคาโอลิงนะ คาโอลิงก็จะเป็นอีก เดี๋ยวเราเราลองชิมสักลูก ชิมให้หมดทุกลูก อืม ทุกคน เนี่ย มากเปรี้ยว อืม ไปอีก ไป ต่อกันไม่รู้จะได้กินอะไร สายพันธุ์นี้ก็ยังมีอยู่นะคะ สายพันธุ์นี้เป็น Star Night โต ตอนนี้รัฐอาจจะไม่ได้กินแบบดูเยอะอะไรอย่างเงี้ย บางคนจะมาแนะนำว่ามาช่วงเดือนเนี้ย ก็จะยังมีอยู่นะคะ เดือน แต่อาจจะน้อย ลูกเล็กๆ อันนี้เป็นสายพันธุ์ Star Night นะคะทุกคน อืม หวาน อืม อืม อุ๊ย ลูกเล็กแต่หวาน ใบเขางามมาก อืม Star Night อืม อืม อ้าว แล้วส่องอะไรอะ กลับมา กลับมา มาค่ะทุกคน Star Night อืม อืม ได้อยู่นะ อาจจะกินแบบ ไม่ได้เด็ดอันนี้เท่าไหร่ มือ มือ มือเปื่อย อืม ทำงานหนัก อืม คุณ อืม อร่อย แล้วฝั่งนี้ Star Night คือต้นเขายังงามมากอะ ฝั่งนี้เบนนี่นะคะ ฝั่งนี้เบนนี่ แต่เบนนี่ เดี๋ยวนะ เราจะพาทุกคนดู เบนนี่ ฝั่งนี้โยซึโฮชิ พาทุกคนดูก่อนว่า ชิมทุก ทุกสายพันธุ์แล้วกันเนาะ อาจจะแบบ อุ๊ย โยซึโฮชินี่น่าจะหวาน เพราะว่า นี่ <chuckles> ดูลูก อืม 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 มันยังไม่สุกร้อยไง อืม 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 เก็บใหญ่ แต่บาง มันสุกไง สุกร้อยอ่ะ อืม ลูกมีเยอะนะ อืม ยังงอม อืม อืม เสียดายมาก เดี๋ยวนี้จะกินรวมทุกสายพันธุ์ เมื่อกี้มันกินไม่ได้แล้วนะทุกคน มันเน่าแล้ว <chuckles> อืม นัทอะพยายามเลือกหาแบบ คือ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันรักเพื่อนมัน <chuckles> ไม่ยอม บีบจน อืม อ่า อย่างตรงนี้นะคะ จะเป็น House Day House D นะคะ House D แล้วก็จะเป็นโยซึโฮชิ แต่ว่าถามว่าลูกเยอะไหม ไม่เยอะแล้วแหละ ลูกเล็กๆ ปีเนี้ย โตะที่เนี่ยเขาเอากล้วยมิโนริออกไป ดูลูก อือฮึ ก็มาให้หายคิดถึง อืม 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 ไป อืม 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 อะฮะ ลูกเล็ก ตะมุตะมิมาก อืม ไอกินแบบ ไม่ได้เอามือเด็ดขั้ว เพราะว่ามือแล้วแต่เจ็บ มาทิ้ง แล้วก็ไปกันต่อค่ะ มาค่ะทุกคน มาต่อต่อ House สุดท้ายนะคะ House นี้จะเป็น House C เขามีคาโอริโน่ อืม แล้วลูกเล็กก็จริงนะคะ แต่ว่ายังเยอะมากๆ อืม อันนี้เสียละ ตาดีด้วยนะ <chuckles> มันเยอะมากทุกคน คือถามว่ากินได้หมดไหม กินได้หมดนะ แต่ว่าเราจะเลือกลูกที่แบบ นี่ดู อืม หอมมาก เยอะค่ะ เยอะจริงๆ อืม ลูกนี้จะรอดไหม ว้าย ดูก่อน นี่ ลูกนี้ ลูกนี้หวานแน่นอน ทำไม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อืม รสชาตินะคะ ยังเป็นคาโอริโน่อยู่ นี่ เยอะมากนะ รสชาติยังเป็นแต่ลูกเขาเล็กค่ะ อืม อืม <unintelligible> ฮะ หอมอร่อย หอมอร่อยมาก อืม ถึงลูกจะเล็กนะคะ แต่ความเป็นคาวรีโน่เยอะมาก สมอย่างที่คุณลุงบอกเลยว่า เฮาเนี้ยต้องกินคาวรีโน่นะ อืม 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 อร่อยค่ะ อร่อยแดง อืม อร่อยแดงหอม โอเค มาตรงนี้กัน ดี มีคนเดินเข้ามา โอเคทุกคน รัดอะมือรัดอะ คือทำงานค่ะ ทำงานแล้วมันเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม แพ้น้ำยานะ แพ้น้ำยา เด็ดไปนี่ก็ โอ้โห คิดในใจแสบไปนะ อุ้ย นี่ได้ลูกดีอ่ะ เก็บอีกลูกนึง อ่ะ เก็บ เก็บนะคะ เก็บแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันก็ได้ แป๊บนึง เราจะค่อยๆดูก่อนนะ รัฐก็แบบ ถ้ารัฐไม่ก้มรัฐก็ไม่รู้ว่ารัฐจะเห็น ว่าเขาสุกเต็มที่เขาเสียไหมนะ อืม อืม หวาน หวานทุกคน โอ้ยลม ได้ยินเสียงลมไหม อืม หวานมากทุกคน เนี่ย อืม ฝั่งนี้จะเป็นเขาดิน โน่นะคะ โอ้ย ยาวเลยทุกคน เขาเปิดยาวเลยทางเนี้ย แล้วก็ไม่ได้เดินมาถึงนะ โอ้ย มีคนอยู่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ฝั่งนี้เป็นอากิฮิเมะ อ๋อ ฝั่งนี้เป็นอากิ แต่ฝั่งนี้เป็นคาวดีโน่นะคะ ลูกแดงเยอะไหม เยอะนะ แต่ลูกมันเล็ก นี่ เดี๋ยวเราดูก่อน นี่มันต้องอยู่ที่เราเลือกเนาะ นี่ อืม มันหอมนะ อืม รัดกินไปค่อนข้างเยอะ คม อันนี้เป็น อืม ลูกเดียว หอม หอมลูกนึง เก็บมาสามลูกเมื่อกี้ หอมมาก คนดู คลิปนี้จะตัดต่อนะคะ อือฮึ อืม อืม ลูกเล็ก แต่อร่อยแน่นอน แล้วก็จะตัดต่อรวมๆกันแบบ อืม ทุกสายพันธุ์ อุ๊ย หวานมากอะ ที่มาในวันนี้ คราวนี้คาวริโน่อร่อยนะ อันนี้ฝั่งมานี้ อากิฮิเมะ อากิฮิเมะนี่คือลูกยังเยอะมากๆนะทุกคนนะ แต่ลูกอาจจะเล็กลงนะคะ เขาอาจจะซอฟต์ขึ้นมา เดี๋ยวรัฐจะลองเด็ดดูนะว่า คืออากิฮิเมะที่รัฐชอบก็คือนี่นี่ทุกคนจริงๆอ่ะมันต้องแดงทั้งร้อยอ่ะ เนี่ย อืม ความเข้มข้นเหรอ นี่ทุกคน อากิฮิเมะ มันยัง แล้วว่าเขาจืด เขาจะจืดกว่าช่วงเดือนเมษา รู้สึก อืม ใช่ไหม เออ เอ้ย ไม่ใช่เมษาที่พูดผิด เขาจะจืดกว่าช่วงเดือนกุมภา มกรากุมภา มกรากุมภานี่คือมีความรู้สึกว่าหวานมาก แบบซอฟต์มาก นิ่มมาก อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเดือนนี้ โอ้ย นี่ทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าลูกที่รัฐสรรหา อุ้ย โอ้ย มันกินไม่ได้แล้วว่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย แบบมันแปลกๆเนี่ย อร่อยหวานมาก ไม่ค่อยเจอ เจอมึกลูกเนี้ยเน่า คือมันจะหอม มันจะซอฟต์ มันจะแบบ เฮ้ย รัฐบอกไม่ถูกนะ อธิบายไม่ถูก แต่มันจะอร่อยมากนะคะ แต่ถ้าถามว่ามาช่วงนี้เจออร่อยไหม รสชาติมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ มันอาจจะร้อนขึ้น การผลิตลูกเขา นี่เอาลูกเล็กมากิน ลูกเขาแบบอันนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย ดูดิ อันนี้สุกร้อยนะ อืม หวานไหม หวาน แต่มันไม่เหมือนช่วงเดือนหน้าหนาวๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะมาช่วงเดือนไหนก็เลือกเอา มีให้กินแต่อาจจะอร่อยกว่าที่ไทยนะ อาจจะอร่อยกว่าที่ไทยนะคะ มา กินอีกสักแป๊บนึง แล้วก็จะรวมคลิปอันนี้รัดทะลุมาทาง <laughs> ไอ้คาวดิโน่อีกแล้วนะ เพราะว่าคาวดิโน่เฮานี่โอเค อืม อืม อร่อย ใช้ได้ หอม เขาก็ยังเก็บดีนะคะ อืม ดูสิทุกคน ก็ยังเก็บดีเก็บสวยนะ อันนี้ลูกมันหมดเลยนะ ดูใกล้ๆ เห็นไหม คืออันนี้เป็นลูกของสตรอเบอรี่หมดเลยนะ อาจจะใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ อันนี้กันมานี่เห็นไหม ลูกที่กินได้ก็เยอะแยะนะ จริงๆอ่ะ ลูกที่กินได้อ่ะเยอะแยะมากมายค่ะ แต่เราไม่ได้เด็ดเฉยๆ เนี่ยเยอะนะ อืม <chuckles> อืม มีลูกเล็กลูกใหญ่ อืม ทุกคน มีลูกเล็กลูกใหญ่ รูปร่างที่ไม่ค่อยสวยอะ อร่อยนะ อืม หอมมาก ปีนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของสตรอเบอรี่นะคะ และปีหน้าเราก็เจอกันใหม่นะทุกคนนะ อืม ยังไงก็ฝาก เอ้ย ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันปีหน้าเลยนะ อืม อร่อย อืม ถ้าลูกแบบ ลูกไม่สวยอะ คือบางคนไม่รู้อะ แต่ทุกอย่างเหมือนมันมารวมกันอยู่ในนั้นน่ะ ผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ คนก็เหมือนกัน อย่ามองแต่ภายนอก จริงๆ เนาะ เพราะว่า ข้างในอะ เราไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ ซ่อนอยู่ เอาไงก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราจะจากกันด้วยคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึง นู่นเลยปีหน้านะคะทุกคน มันเยอะอะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ